สวัสดีครับกลับมาอยู่ในรายการ FriendTeamTV กูพูดได้คำเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วก็อะไรวะ มันอยู่ใน Hon เหมือนเดิมเลยมาแจกเขาเล่นดีกว่า
โอเค
โอเคเรามาแจก
โอเค
โอเค
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
เราอนาถมาแล้ววันนี้อย่าคิดมากแพ้ทั้งวัน
ไม่ดีนะ เอ้ย แต่เขาบอก นะ โอ้โห1,600 1,600ต้นๆนะตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้โอ้
ขนมต้น
เออกันลัวไงลุง
เออเว้ย
โอ้เทมเพลตมาเนี่ยมาตัดทางกูแน่เลย
เทมเพลตเหรอ เจอคอมโบอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเบส เอ้ยอย่านะ
เอ้ย น่ารำคาญเนี่ยเจอคอมโบเนี่ย
น่ารำคาญเว้ย
เจออะไรดี
อยากได้อ่ะอยากเล่นอ่ะ
เทมเพลตมันน่ารำคาญ
เอ้ยอย่านะลูกนะพ่อขอร้องนะลูกนะพ่อให้อภัยนะลูกอย่าอย่าลูก
กูเล่นแรงนี่ไหมกูจะให้กูเล่นอะไรวะแรงเนี่ยวะ เล่นตัวเหี้ยวะคิดไม่ออกเนี่ย
แทงตันก็ได้
แทงตันเหรอ
เออเอามาเถอะ
ไม่อยากเล่นเลยเล่นตัวอะไรดีวะ
อยากฟุกตัวเนี้ย
เร็วๆเอ้ย ไหนเจ้าตัวอะไรมาคอมโบ
เชียดิแทงตันกู
เออเออกูยอม
หยิบมาเลยสองนั้น
อู้ เออ
ไม่นิวพอล่าเลี้ยงใครวะ
เออ เลี้ยงเทมเพลต
เทมเพลตพ่อไอ้เหี้ย เฮ้ยอาจจะไปไม่ได้มึงเทมเพลตฟาร์มพอมาน้ำหมด
เอ้ย
เอ้ยตอนนี้ได้อัดยังเนี่ย
นิวพอล่าเติม เอาแล้วเว้ย
อะไรเว้ย
เดี๋ยวกูตัดเสียงไง
เอากูปิดไมค์แป๊บนึง
ใครกลางครับ
กู
ใครกลาง
มึงอะแหละ
มั้ง
เป็ดวะ
คุยเลยสองคนอะ
เอ้ยให้มังกี้ดีกว่า
ขอคนเลี้ยงกูคนหนึ่งห้ามตีคีฟแค่นั้นแหละ
ก็มีมังกี้ ใช่เรื่องไหม
มันต้องใช่ดิหรือยิ่งจะมาเล่นเดียวกับกูก็เตอะ
ไม่มีทางครับไม่มีทาง
เอ้ยมังกี้กับวาเลนแทซีอะคุยกันเองเลย
มังกี้เชิญซีเลยครับ
เอาเฟดมา อย่าตีคลิปนะเฟดเดี๋ยวรู้เลยนะเฟด
<laughs>
มึงตันเล่าด่านะ เอาไอ้เจดไอ้เหี้ยเจด
อะไรครับเรียกผลทำไมครับ เรียกผลทำไมครับ
เฮ้ยเสียงใครวะเรื่องอย่างนี้นะเอาแล้ว เชี่ยแม็กไอ้เชี่ยแม็กโดนแน่
ออนอยู่ทำไม
ไอ้เชี่ยแม็กเมื่อกี้เสียงไอ้เชี่ยแม็ก
อ้าวแม็กแม็กแม็ก
งานงอกละกู
โดนละ
ไอ้เหี้ยแล้ว
งอกเลย
ไม่เป็นไร
ไอ้แม็ก
โอเค ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้โอ้โหได้ยินอย่างกับร้องอย่างกับคนร้องแรปเลยเมื่อกี้
โอ้ย
ก็บอกอยู่มึงใจเย็นก่อน
เมื่อกี้ได้ยินเหมือนคนร้องแรปอะไรอยู่เลย
ไว้เลยนะ
โคตร
พอ ไอ้เหี้ย มังกี้เอามังกี้หลุดเหรอเอา
อ้าวเฮ้ย
มังกี้ไม่หลุดมังกี้ไม่หลุดเดี๋ยวมังกี้ก็ไป
มังกี้ เฮ้ยทำงี้
เฮ้ยป่าทินดูกูเว้ยป่าทินเข้ามาดูกูเว้ย
ทำงี้ลำบากกูไหน เออ
ไปตัดคลิปดิไปบังคลิปดิเพื่อนอย่าตีคลิปนะแม็ก
<laughs>
ทำใจอยู่ในเรื่องกูอะทำใจจริงๆ
จำใจขนาดกูยังไม่อยู่อยากอยู่ด้วยเลย
อยู่ได้อะถึงมึงตีคลิปจริงมึงลายคลิปกูให้ได้กัน
คือถ้าจะขอคลิปตัวหนึ่งต้อง
ต้องพูดอะ
ยกมือไหว้พนมมือขอ
หุยกูไม่แม่งขนาดนั้นหรอกแหลกว่ะเฮ้ยแหลกว่ะเนี่ยตอนนี้แหลกมากอะ ก็ ชิวๆเฟดมึงยืน
ชิวๆอ่ะ
ตัวอะไรวะโหคนนอต
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าว่านิมฟลาเลี้ยงในหาว
นี่บ้าเลยไม่เอา
เฮ้ยนิมฟลาลางอ้วนด้วยเว้ยเฮ้ยเท่ว่ะ ไม่ธรรมดาเว้ย
ล่างหนึ่งนะคนนอตหนึ่ง ไปแม็กไปแม็กไล่ตีมันดิแม็กไล่ตีมันเลยไล่ตีมันเลย ไล่ตีมันไปไกลอ่ะให้มันได้เวลให้มันได้เวลไล่ตีมันเลยโอ้โหเจ็บว่ะ แม็กอย่าแม็กอย่ามากดีกว่า
มาสิลูกเอ้ยฟุกนิมฟลาล่างอ้วนอ่ะน่ารักว่ะ
ไหน
ดูโคตรน่ารักอ่ะดู
โอเค
<laughs> โอ้โคตรน่ารักอ่ะน่ารักน่าคิว เอ้ย
ไปมาดิ
เคาน์เตอร์
อะ อะไร
เออว่าจะขอต้นไม้ฟุกกิน
ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องอ่ะ
เออไปเรื่อย เฮ้ยยาโอ้โหย เดี๋ยวมันน่ารักจริงนะนิมฟลาร่างนี้ <laughs> ดูดิอ้วนๆดูพุง
เฮ้ยแม็กแม็กแม็กอย่าเพิ่งหนีใจเย็น เฉือนมานาไปโอ้
โอ้โหนั่นไงใครมันลอกแรปแถวนี้วะเนี่ย
หรือดีนะชิบหายแล้วมึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขาดหนึ่งผู้เล่นไปเรายังอยู่ได้ เรื่องดูดีนะชิบหาย
เออตอนแรกมาห้าตอนหลังเหลือสาม
ใครออกไปไอ้เฮเจดอะ
เอ้ย เอ้ยอย่าแล้วเว้ย
ตอนนี้
เอ้ยกลางหายเว้ยระวังกลางหาย
ไอ้เหี้ยไม่บอกวะ
เอ้ยกลางหายเว้ยระวังไว้ จะหาว่าไม่เตือนแล้วกัน
ใครอยู่กลางอ่ะ มึงอะระวัง
เออเออใช่ อุ้ยวอคคารี่ อะไรลูกอะไรลูก
ไอ้เหี้ยทีนไอ้ที่ด่ากู
อืม
ไอ้ที่ด่ากูแซนกะหรี่ไอ้สัสเดี๋ยวมึงรู้ไอ้เหี้ยทีนเดี๋ยวรู้รอกูเลยก่อนเดี๋ยวค่อยดูไอ้สัส
เออ
ไอ้เหี้ยแซนกระจอกไอ้ควาย
และยา อะไรอะแจลลี่รัดคีบวาเดนไม่ได้
แซนกระจอกแล้วสามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทีนแรปใส่กูเลยสัส
หนัก เออ และ แม็กแรปสนุกไหมแม็กแรปสนุกไหม
ผมชื่อเอกชื่อเอก
<laughs> แรปสนุกไหมลูก
เอ้ย แม็กแม็กไป
โอ้ย
โอ้
เนี่ย
แม็กแม็กไปตัดคลิปดิแม็กตัดคลิปดิ คลิปเขาป้อมแล้วอ่ะไปตัดอ่ะลากคลิปอ่ะ
ตัดไงวะ
ตัดคลิปอ่ะตัดไม่เป็นเหรอ
อ๋อ
นะครับ
ตอนนี้มีคนโดนแรปไปหนึ่งนายครับผมแรปเอกไป
เออ
คนละหน้าใส
<laughs>
ไปเราตัดเลยไปเราตัดเลยกูจะเวลไปเราตัดเลยตัวซับอ่ะมึงเล่นซับไปเลย โอ้แหลกว่ะเฮ้ย
อ้าวแล้วโคเด็กนี่กูต้องออกมานะ
เดี๋ยวก็เหมือนตอนเรียนค่าภาษาอังกฤษโอ้เข้ามาไม่ทำสุขภาพเลยเดินเข้ามาในห้องร้องแรปเลย
ใคร
เออกูฝรั่ง ไม่ถามสุขภาพเลยเดินมาในห้องแรปให้กูฟังเลย
เจเคโคนอส
เอายังไงอะยังไงอะเฮ้ยยังไงอะเฮ้ย เฮ้ย
เย็นเคเย็นเค
เฮ้ยมีโดมด้วยเหรอนะ
เย็นเค
โห ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเอาตายเองบัตรลัดบัตรลัดบัตรลัดเออเฮ้
ควายโง่
ย
เป็นไงล่ะสวยไหมล่ะฟุก
จริงๆ จะฆ่ากูเร็วไป100 ปี
แล้วนี่คุมกูนะคุ้มกัน มึง
เออตัดคลิปไว้เถอะอย่าวนวาย
บังกะรีบ
เฮ้ย
ไปบน
ทำไมเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจตกใจอะไรลูกอะไรลูก
ซีบนซีบน
เดี๋ยวกูเตรียมลงไปล้าแหละเล่นอ่ะมีสิทธิ์ได้คิวกูลงไปล้าแหละจริงๆ
อะไรนะ
<laughs>
โอ้
ฟุก ไอ้ฟุก
ฮะ
เออโอเคกูนึกว่ากูปิด
เฮ้ยใครหลุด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 
โคนอส
โคนอนหลุดจ้ะอ๋อกูรู้แล้วทำไมตะกี้ที่โคนอนหลุด
เฮ้ยเฮ้ยอู้ ใครวะเอาเฮ้ยมาทำไมเนี่ย มาทำไมโคโนสมาทำไม
เอ อสวย
หมดว่ะ
ดีนะวางยาซ้อนไว้สองชั้น
ไอ้ควยไอ้ขี้เกียจจังไร
<laughs> วางยาซ้อนทับไว้สองชั้น
เยี่ยมแม่กด
แม็
double แล้วก็ไปเลยผมอยู่ซีกัน
กวิ่งแกงเลยแม็กวิ่งแกงเลยกูขอโซโล่ดีกว่าอยากโซโล่
ลองคิดสภาพเด็กวางยาซ้อนไว้สองชั้นน่ะโอ้โหเทมเพสจะเดินมาดูดไม่ได้โดนหญ้า
ขอยืนซีกันนะ
เจดเลวล้านกรู เมื่อกี้ผลงานกูทั้งนั้นโอ้โห ไอ้เทมเพส
ยูเข้าไปทีดิ
ไอ้เพชรมีสตินะเว้ยระวัง
เกือบตาย
เออ <laughs> หญ้าสองชั้น โคตรหาเดินมาติดหญ้าจะเดินมาต่อติดหญ้าอีกทีนึงโอ้โห เอ็นเกม
บนอ่ะใครจะตายบอกกูนะเดี๋ยวรู้เลยนะ
เดี๋ยวรู้เลย
ฝั่งมันนะไม่ได้ฝั่งเรา
พอได้คือเอ้ยวาคิลี่ขึ้นบนวาคิลี่ขึ้นบน
ยีเคบนเยอะนะเว้ยระวัง
กลัว
โอ้โห double damage หมดแล้วเว้ย
วาคิลี่บนนะ
ก็คือมีคนมาก่อกวนกูอีกแล้วน้องปัด
เดี๋ยวผมไปดูรูล่างอะ
ดูล่างถ้ารีเจนขอนะเว้ย ลุ้นปลอบใจกูก็ขอ
ได้
ดูอะไรวอล์กไปเลยวอล์กไปเลยไปแกงนี่ไปแกงบอลดินั่นไงใครโดน
อะ เฮ้ยใครโดนวะน่ะ
เฮเจดไอ้มังกี้
อ้าว อี้ โอ้โหโอ้โห
ปล่อยมือ ดีอะดึงโฟล่าได้คิวดีดีอยู่
รอดยังไงก็รอดครับยังไงก็รอด
โอ้ย
เลยขอเบิกเงินหน่อย
อะไรเนี่ยมังกี้
มังกี้จะเข้าไปซื้อของในป่า
ไม่เอามันตามแบบ ลืมเว้ย มันหกแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
เออรู้แล้ว
อะไรแม็กใครลองแรปให้ฟังดีกว่า
ผมว่าชื่อเอกชื่อเอก <laughs> ดีดี
ไอเจมาเจ
เจ็บสตันมึงอะต้องรอสตันมึงอะรอ
นี่
ไอ้แม็กมึงเก็บสตันไว้แม็กเก็บสตันไว้สตันเทมเพลสเชื่อกูโอ้ย
เออโอ้ยกินหมดเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย อุ้ยอุ้ยยิดเค
โอ้ยเจร้านกูหมดเลยอะ
เฮ้ยเจ็ดแม่งพัฒนาแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ็ดเขาแคนดีกว่า ไอ้เจ็ดไอ้เหี้ยเจ็ดเมื่อกี้ทำอะไรวะ แค่เสี้ยววิอะที่กูไม่ได้มองจอ
ไอ้ ว่า
เมื่อกี้แม่งอันตีโดนหมดเลยอะคิดดูเลย
แต่กูอยากรู้ทำไมเวลา
เพราะกูไม่ตัดโดนสองตัวเลยและนายฮามา
เฮ้ยคัตเตอร์ เราอยากรู้ทำไมเวลาเรานั้นอะ เราคลิปมาฟอร์มเราดีอย่างวะพอเราเล่นปกติแม่งเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยแต่ละคนโอ้แต่ละองค์นี่ แค่จะยกมือไหว้ออกจากป่าทีเดียวกับลูก
เอาป้อมนี้เขา
เอ๊ะทำอะไรวะ
ใช้เวก็สบายไป แรกว่ะ
อ้าวเฮ้ยใครมันเจอเอาวะไหน
เจียวที่เจ็ด
Waste of time.
เออ
เฮ้ย
งาม
เฮ้ยมันลงทุนว่ะเฮ้ยอ้าวเอา
เอ้า
เอา เฮ้ย
15 TCC ไปจริงๆ
โอ้
จะบอกอะไร
โห
ไงกูไม่ลง ลงแล้ว ลงแล้วขอ
อ่ะ
เย่
โอ้โห
รัดกู
ไม่เอาติดยาสิลูกไม่เอา อืม โดนลัดไปหลายตัวด้วยกัน
ทำใจ
แอซี่กูเด้อ
โอ้โหไม่ธรรมดาเว้ย
ดูคิวเจกับคิวฟุกมันสองตัว
ทำไมกูอยากรู้ว่าทำไมฟอร์มเราดีอย่างวะรอบนี้
เออฟอร์มดี
ทุกทีอะมึง
อ๋อทำเรียน
ทีเราเล่นปกติอะมึงอะไรเนี่ยมึง
มา อะไรเนี่ยโอ้แต่ละองค์
อะไร
มาเลยเอาเลย รู้สึกว่าเทมเพลมันลงทุนเกินไปว่ะ
แต่มันก็ตายลงทุนเพื่อชีวิตตัวเองอะ
ก็ตัด
ตีเลยตีเลยตีเลย
ไอ้เหี้ยเจ็ดอ้าวคนนอนมา
โอ้
เฮ้ยเจ็ดเอาล่าดิล่าดิคนนอนล่าดิ มันมีคนบังคับ เจ็ดสไลด์เจ็ดสไลด์ได้ไหมเราสไลด์เราสไล
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
สวยไอ้เจ็ดได้มาตั้งนานแล้วว่ะเฮ้ย อะไรเนี่ยมึงเกาหลังโลไหมเอ้ยเอ้ยล็อกหลบดีดิจิตอล
เออพัฒนา มาสิลูก มาสิลูก
เอ้ยเดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อ
เอาวู้ วู้
อะไร
พักกระโดดกำแพง
ชิบหาย
พระเจ้า
ไอ้แม็ก
ไอ้เจเนี่ยไปอย่างนั้นดิ
เฮ้ย
ดูฟุกลงได้ไหมฟุกลงได้ไหม
ลงบ้าอะไร18 วิ อะไรอะไรเฮ้ยคัตเตอร์หมอยดิ
เฮ้ยต้อนรับเลยต้อนรับเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว <laughs> ไม่ลงว่ะ
ลงมาลงมาลง
อ้าวเฮ้ย
เชื่อยังว่าลง
อ๋อนะฮะ เฮ้ยโอเคเชื่อ
ตัวมาแล้ว
แหมแมตช์นี้ฟอร์มดี
ไอ้เจด ไอ้เจดเล่นแรลลี่ไอ้เจดเล่นแรลลี่กูจะบอกให้ ไอ้ทีนไอ้เจดเล่นแรลลี่ไอ้เหี้ยเจด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจเล่นเลลลี่
เออ
เออไอ้เหี้ยเจด
เฮ้ยเฮ้ย
เจเล่นเลลลี่เหรอวะ
เจสไลด์เจอิลูชันเด้
เออดูดิ ดูชื่อมันดิ
กดเลยกดเลย
เอ้าทำไมมันเล่นเก่งเหรอวะ
กดเด้
ตาย
รอแล้ว
เฮ้ยไม่เล่นเก่งหรอกจริงๆมันฟุก
ตาย
ไอ้เจดนะเว้ยไอ้เจดอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเจกะหรี่ไอ้ควาย
มึงคิดเอาไอ้เจดอ่ะ
มีมาพงมาเพิ่มเพื่อนกูจะรู้ไหมละไอ้เหี้ย
เอ้ยแบบนี้เผอิญมันฟุกเฉย
อะไรนะอะไรนะทีมพูดมาเดี๋ยว
แซนเวทมึงกะหรี่อย่างว่าแม่นปืนโอ้ยลาวไอ้เหี้ย
เออไอ้สัตว์กูยอมรับกูกะหรี่ไอ้เหี้ยอะไรมาเออ ไอ้ควย
ข้อขาเทียมหายเหี้ยลาวไอ้สัตว์
เออ
อะไรนะอะไรนะ
มึงจ่อขาเทียมหายเหี้ยอะไรไอ้กระจอกเอ้ย
เอาแต่ตอนแรกกูจะเอาขากดเลยไอ้เหี้ยแต่กูลืม
มึงไม่ต้องมึงอะกระจอกไอ้สัตว์
จริงๆจริงๆไอ้เหี้ย กูจะบอกอะไรไหมอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้กูอัดคลิปอยู่อ่ะ
เออ เออ
กะหรี่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเจ้า
ไม่ต้องเล่นหรอกเว้ยไอ้คลิปกะหรี่กะหรี่
กูจะคลิปนี้ตรงนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไอ้คลิปเนี้ยว่าจะกวาดบ้าน
อ่ะจะดีเหรอ
อ้าว
อ้าวใครเจอเดานะ
หนึ่งศพครับ
หนึ่งศพ
ตายครับ
ไอ้เหี้ยไม่ปืนอัดยังไงวะ
เมื่อกี้ผมขอดีๆหน่อยครับ
เทียนพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะทีมมึงทีมกูไฟได้นะ
นอกจาก อีก
อันนี้รีบ
เฮ้ยนี่คุยนอกเรื่องเนี่ยนี่ออกทะเลไปเยอะเลยเนี่ย
เราดำน้ำแล้ว
เฮ้ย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 
เอาว้าวว้าวรู้ skill
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ปล่อยตายดีกว่าเหี้ยปล่อยตายเลย
โอ้ อย่านะอย่านะนายฮาวนะ เดี๋ยวรู้เลย
กูจะบอกไหมใครจะตายบอกกูนะ ทีมมันก็หลุดไปหนึ่งแล้วหลุดไปแล้วหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยขอเบิกเงินหน่อยดิโอ้โห
ขอดูรูปแป๊บนึง
เฮ้ยเจ็บเฮ้ย
บอกตรงเวลา เห็นเนี่ยโอ้โหเหมือนตู้ ATM ดีๆ
มาเตรียม ปินวอลกันนะ
มึงจะเอาเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเนี่ยเกี่ยวไปดิสักตัวเกี่ยวไปดิ เฮ้ยมึงวิ่งเข้าป่าดิวิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าป่า วิ่งสำรวจดิสำรวจดิมันมึงวิ่งทะลุป่าได้ ฟันดิสตันเออ
สวย ร้านได้เยี่ยมมาก
ไม่เคยได้เลยนะโอ้โห
เอานิมโฟล่านิมโฟล่าจ๋า
ทำอะไรอะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไปไหน
ทำอะไรอะดิ นิโฟลาไปไหน ไปไหน นิโฟลา ไปไหน ไปไหนลูก
ไม่ไหวว่าอย่างนั้นนิมโฟล่าไปไหนอะ
ไม่ใช่วับหนีไปแล้วเหรอ วับหนีไปแล้วแน่เลย
โอ้นิมโฟล่าไอ้อ้วนเอ้ย
นิมโฟลา ไปไหนจ้า
ไอ้เหี้ยอ้วน
โดนลัดหมดเลยอะไรวะ
กูได้คิวแค่ตัวเดียวเอง
กระทั่งคีฟยังไม่แบ่งอ่ะ มึงจะให้S4กูได้อิ่มเลยไงวะน่ะ
เออเอาสิไปจนอิ่มเลยมึงอ่ะจริงๆ
เฮ้ยกูว่า
เอาป้อมดิ tower ดิ ไอ้เจดนี้ไอ้เหี้ยเจดโคตรสเต็ปอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่เจดเล่นเหรอกูจะไม่ใช่คนอื่นเล่นหรือเปล่าวะ
เออคนวะ
เฮ้ย พูดดีๆมึง
เออใช่คนอื่นเล่นเปล่าวะ
ไอ้เจดมันสว่างสว่างกว่านี้เยอะสว่างคัดสว่างเลยอ่ะเออ เฮ้ยจริงมึงแต่มันเหมือนเล่นดีขึ้นตั้งแต่ที่กูไปดูตอนที่มันเล่นซูแรกแล้วอะ
เอ้ยนี่ออกทะเลไปเยอะเลยแหละ
ออกไปไกลๆดูไอ้เจดดิกอดลุนด้าอู้
อุ้ยอ้าว
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เจ็ดถอยเลยเจ็ด
จะบอกอะไรวะ จะบอกอะไรไหม
อ้าวฟุก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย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 ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้
ไอ้โง่
ไอ้อ้วน
อ้วน
เอ้ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
เอาอ๋อ
เออ
โอ้
เออไอ้อ้วน
ยควายอติไม่ได้คิวมึงหลอนป่ะ
อื้อหือ
ไอ้อ้วน
และไอ้ยักษ์อ่ะ
ไม่รู้ช่างแม่ง
ไม่รู้รอยอ้วน
ไอ้อ้วน
กี่เรามาผมเลย
ไอ้อ้วนขอกดเงินหน่อย
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้
ไอ้อ้วน
เราแค้นเฮ้ยอันตรงนี้เฟดอ่ะเฟด
เมื่อกี้สุดตัว
เมื่อกี้คุณกลับไปเลย
นี้หวานเหรอ เฟดนี้หวานเหรอวะ
เมื่อกี้แค้นสุดตัว
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
เออเอาน้องคนหนึ่งดิเอาน้องคนหนึ่งดิอย่าเพิ่งพูดเรื่องในเฮาอ่ะ
เอา เอา เอ้ยในเฮาหายนะเว้ยระวัง
หวยมันบล็อกอยู่มันจะเจอไงอ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
เอ้ยอ่ะอู้จิตสัมผัส
ทำอะไรอะทำอะไรอ่ะโอ้นี่ขนาดยืนนิ่งๆยังตันไม่โดนอีกเอา
เฮ้ยไอ้เจดโคตรโหดเฮ้ยตายดิครับไอ้สัตว์
ตายเลยตายเลยครับโชคดีเว้ย เอ้ยไปแล้วเว้ย
เราคือแนวหน้าเว้ย นิวโคล่าไอ้อ้วน
นี่แนวหน้า เอ้ยแล้วเอาโดนไว้ดีแต่มันก็ได้เงินหรอกเออ ไอ้พวกไอ้เด็กจันไรเนี่ยเฮ้ยไอ้อ้วน
ไอ้สเปกตาเทปดีกว่า อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเว้ยระวังเดี๋ยวกูหยุดให้
เอ้า เอ้ยชิบหายเฮ้ยมาอยู่ดีมาอยู่ดี
เฮ้ยเทเบนโอ้โห อะ
เย้เค
ทำอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอ้าวอะไรเนี่ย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 
อะไรสัตว์เอ้ย
โอ้ย
อะไรเรา
ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
เตอร์ขอ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
ไปเอาดิไปเอาดิ
ทำไมเถอะวะ
เออ
เออ
เลวไม่เคยให้
อู้
ที
กู
ได้ครับ
นเย็ดเคอะไรทำอะไรกูได้โอ้โหเลือดให้ไม่ลดอ่ะเพื่อน
เมื่อกี้เทมเบสทำอะไร
จีจี้15 ที
จีจี
จีจี้ดิ
จีจีดิ
จีจี้ดิครับ
อ้าว จี ซีซีเลยครับ
ซีซีดิโอ้โหอะไรไม่กดเหรอไม่เข็ดเหรอ
ไม่มีใคร เทสเลย เออ
น่าสงสารเมื่อกี้รวบตีสองตัวไหนโอ้โห
เมื่อกี้ ไอ้ เมื่อกี้ เพจเปิดไม่มีใครตามเลย
มอร์เคลลี่แม่งจนไอ้ยืนตีมังกี้อยู่
กูว่าละ
เอ้ามังกี้ใส่บิง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ดูก็รู้เลยเฮ้ยเอานี่
บุญตา
เอ้ยนายฮาวมา
ไม่ใช่พ่อกู
เอ้ยบอก
เฮ้ยไปแล้วโชคดีโชคดี
อ้าว
เฮ้ยชิบหายติดคอนตัน
อ้าวเอ้ยเด็กเกมก็พลิกหรอกเฮ้ย
นี่ชื่นใจ
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้โหอือหือ ตัวเหี้ยแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยถ้าทางไอ้อ้วนจะแค้นกูหนักว่ะ
เนี่ยมันจะเห็นคนตายไหม
ยากว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหจิตสัมผัสจินตนาการล้วนๆ
ไปแล้วชิบหายแล้วกู
โอ้ฟุกเมื่อกี้จินตนาการล้วน
เฮ้ยขอเข้าปลาก่อนขอเข้าปลาก่อน อึ๊บอึ๊บ ไปแล้ววิ่ง ความสามารถพิเศษอู้
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย
เอา ตอนนี้ตอนนี้
นะก็
ตอนนี้
ก็
ตอนนี้
ก็
เอาอู้
ก็
อะไรเนี่ย
แล้วก็ตายไปอย่างน่าเสียดายนะ
จะมาเลยอ่ะ เจ็ดบึ้งดิ โอ้เกมจะพลิกแล้วเว้ยรีบๆจบดิ ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเล่นเลย
อู้คิดไปแล้วอู้
เอาไอ้จีด
โอ้ยไอ้เหี้ยเจ๋โคตรกระจอกไอ้เหี้ยโคตรลาว
ก็บอกแล้วมันฟุก
โคตรลาวเลยโอ้ยเหี้ยอย่าบอกใครมันโคตรลาวอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ย
ควรจะเป็นเรื่องจริงนั่นแหละ
ก็ใช่ไงสัตว์เฮ้ยแต่จะบอกว่ามันจะลงไปใน
ติหายเหี้ยก็ไม่
YouTube เลยเว้ยไอ้ที่ไอ้เจ็ดสตันเมื่อกี้เพราะกูดูไอ้เจ็ดพอดี
เดี๋ยวเคาน์เตอร์ขอเก็บเคาน์เตอร์ขอเก็บ
อ่ะ ให้กูเก็บไว้ดีกว่าอ้าว
ไอ้เจ็ด
เอา
เจ็ด
เด็กจันไร
เฮ้ยทีนกูจะเปลี่ยนรองเท้าได้ไหมทีนหรือไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงวะ
โอ้โหโคตร
ไม่ต้องเบียดหรอก
อืม
เอาเลยวะ
เฮ้ยแมนนี่ฟอร์มดีลงไปเลย
เฮ้ย
เชียร์
ตอนนี้
อ้าว โอ้โห นี่ลุ
ตัวเดียวอ่ะ
มกินโต๊ะ โอ้โหลุมกินโต๊ะ
เยสกูเข้ามาคอได้ด้วย
ไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยดิ
เฮ้ย หลุดมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
อัดคลิปกันอยู่เว้ย
ฮะฮะ
อัดคลิปอยู่
หลุด เฮ้ย
มึงตกใจไหมคัตเตอร์
ตอนหน้าค่อยอัดก็ได้ไม่เป็นไร
อัดทั้งตานี้ทั้งตาหน้าเลยอัดสองคลิปเลย
โอ้
เอาไว้ติดในฮาเว้ย
แบบนี้ฟอร์มดีเนี่ยแต่เสียดาย
คัตเตอร์มึงอัดอยู่นะ
เออ
อ้าวไอสัตว์กูพาวงแตกใช่ไหมเนี่ย
เออ
เยสไม่เป็นไรเฮียกูดัง
เฮ้ยแต่ตีข้าวด้วย
โอ้โหแบบนี้ฟอร์มดีแต่เสียดายนอกทะเลไปหน่อย
ไม่เป็นไร
ทะเลเยอะ
ดำน้ำเลยอ่ะ
คัตเตอร์
นะ
มึงอัดอยู่ใช่ไหม
เออ
เออ
เยส
ไม่คลิปนี้ไม่ได้ออกทะเลหรอกไปนอกอวกาศเลยด้วยซ้ำ
คนดู คัตเตอร์ไปดูซูเปอร์แมนกับกูไหม
ใช่เรื่องไหม
ซูเปอร์แมนที่อะไร
วันนี้ไปดูฟาสซิกมาเฮียมันชิบหาย
เขาจะบอกเลยไหมเขาเล่นฮอนกันอยู่
ไปดูกับไอ้นู่เหรอ
ฮะ
ไปดูกับไอ้นู่กับไอ้นู่แมว
เฮ้ยการใจเย็นฮอนอยู่การใจเย็นอัดคลิปอยู่กัน
กูไม่ได้ไปดู
ใจเย็น
ขอโทษครับ
มันจะไปดาวอังคารแล้วเพื่อน
เดี๋ยวค่อยอัดเดี๋ยวค่อยอัดคลิปหน้าไอ้คลิป นี้ไม่
คลิปนี้แม่งทีเด็ด
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูเข้ามากูก็บอกว่า
เฮ้ยการไอเจดแม่งไอเจดแม่งเก่งกว่ามึงนะเว้ยกัน
ทำไมมันทำอะไร
ฝีมือพัฒนาขึ้นเยอะว่ะ
เฮ้ย นี่แบบนี้
มันสร้างเออ
มันแบบนี้เผอิญฝีมือมันดีขึ้นเฉย
เล่นปืนแล้วมึงมีกี่
เฉพาะตอบ
ไอ้กูถามเนี่ยมันสร้างวีรกรรมอะไร
คนอ่ะกูจะเล่นด้วยนะ
อะไรนะทีมเต็มว่ะต่อไปทีมเต็มแล้ว
ถึงมึงบอกว่า ไม่ใช่กูหมายถึงว่า
เฮียกูขอเล่นด้วยดิวะไอ้
มั นเก่งตรงไหนที่มึงบอกว่ามันเก่งมากอ่ะมันสร้างวีรกรรมอะไร
นางโง่เอ้ยกูเล่นด้วย
เออเดี๋ยวไอเจดออกก็ได้เออไม่ได้เป็นไรเพราะไอแม็กออกพอดีโอเค
เออ โอเค
กูอยากรู้ว่ามันสร้างวีรกรรมอะไร
โอ้
ๆไอ้แม็กได้ข่าวเจอแม่ร้องแรปตอนต้น
ก็แม่ลองแรปเอกแรปเอกนะ
เกมอ่ะ
แม่มันบอกอะไร
แรปหน้าใส
แม่มันร้องแรปให้ฟัง โอ้โห
อยากเอาคองว่ะเอาคองดิ
โอ้ฟังเพลงนี้เหมือนฟังเพลงโซนโฟอยู่เลย
ตอนนี้ใครเล่นบ้างมีป่าทีมได้ไหม
ปาทีไม่เล่นแต่รอบไปปาทีจะเล่นพอแม็กออกพอดี
เฮ้ยไม่ใช่กูอยากรู้ว่าไอ้เจดมันฝี
ชิบหายโดนดูดเออสวย มึงดิไอสัตว์
เออไอ้ที่มึงบอกว่าไอ้เจดฝีมือดีมันสร้างมันทำวีรกรรมเลย
ไม่เผอิญแบบนี้มันเกิดเฉย
มันบัตรแบตเลยนะหรืออะไร
เปล่าไม่ได้บัตรแบบ
แล้วมันเล่นตัวอะไร
แรลลี่
โอ้ยเฮียแสบว่ะ
ไอ้ควลี่
ไปเวียนเทียน ไอ้เฮีย
เฮ้ยชิบหาย
อีอ้วนมันจะไปไหน ปาดเด้งหลัง
ตายเลยว่ะโอ้ ไม่ใครช่วยกูเลยวะ
อ่ะไม่รู้เมื่อกี้ตีคลิปอยู่
ควยไอ้เหี้ยวาเดน
ไม่ใช่ไอ้นู่น
เมื่อกี้กูวิ่งเข้าไปลงตีนอยู่ไอ้เหี้ย
กลับแล้วอ่ะเดนกลับแล้ว
ไม่ใช่ไอ้นู่นมันไปเวียนเทียน
อ้าวเขากลับกันหมดแล้วเหรออ้าวเพิ่งเห็นเออ
เอามาที่เขาหมดแล้ว
นิมโฟล่า นิมโฟล่า ไปไหนจ้ะลูก มานี่ลูก
ไอ้อ้วนไปไล่อ้วนดิ
ไอ้เกี้ยวอ้วนมึงอยู่ไหน
มันวาร์ปกลับแล้วลูก
เอาเลย
เออ
ไอ้อ้วนหาย
มึงดูหวานกูเด้อ
เฮ้ย
ชั่วเก
แล้วป้อมล่างมาใครหวานเหี้ยเนี่ยโอ้โห
เป็นชู้กับเกย์
กู
What I do for you
เลยคัตเตอร์มันบอกความในใจมันแหละ มันบอกว่ากูเป็นชู้กับเกย์
เคยเต้นแบบป้อมล่างมาเต้นมาอ๋อป้อมเล่นดีๆแล้วเราจะไม่หลุดโลกแล้ว
มึงสามทางเลยมิดวอลคัตเตอร์
อ่ะมิดวอลมิดวอล
ทางหกทาง
กูยังว่าอยู่มึงไปเยี่ยมทะเลได้ยังไง
กูดำน้ำเลยอะ
เออฝั่งไม่ใช่มิดวอลสามทาง
เออ
กูกวนตีมเล่น
ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยกูไม่ได้แบบฮาคือกูแบบหลุดโลกคือคุยอะหลุดโลกจังไรยังไรคนไปคนไปนะเออ
อวกาศ
คัตเตอร์เยี่ยมไหมรักต้องเปิดอกเมื่อวาน
โอ้ ยอด
ฝันดีเลยไหม
มันดี
มึงขอบคุณพระเจ้าเลยไหมที่โปรยมาให้
ตายตาหลับแล้ว
คือแบบว่าไอ้ฟ้าส่งฟ้าใสนี่กูลืมเลยนะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนกูขอไอ้อ้วนไอ้อ้วนกูแขนมึง
มันฟ้าใส่ใจกูตลอด
แต่มันเต้นกูอ่ะดีใจไหม
เฮ้ย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนจะมาดิเฮ้ยเออ
ไอ้ขอ ไอ้ที่แม็ก
อ้าว ไอ้แม็กเลวอ่ะลาดเพื่อน อ้าวเจอในฮาวตุ๋ย
ไอ้แม็กแม่งรัดกูเหรอวะ
โอ้โหดุมตักหวาน
ขอตัวนึงเออ
อย่ารอดเลยมึงอะ <laughs> มึงอย่ารอดเลยฟุก
<laughs> ดูมึงปากหวานดิ
เอ้ยเอาป้อมป้อมใครก็ได้แทงทีดี
ตาข้างหน้ากูเล่นแครี่มันเปิน
แซนเวท
สเต็ปน้องคนดี
เออตอนนั้นเล่น
กระจก
carry ไปเถอะ
กระจอก กูเก็บในเฮาได้อ่ะเออ
เฮ้ย
ไอ้ยะได้นูโตนละ
เฮ้ยมึงไม่ทำมาตีป้อมมึงกูเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้โห5 วิ
ใครโดนวะ
ไม่มีไอเจ็ดโดน
เฮ้ยเจ็ด
เต็ม
เฮ้ยเจ็ด
เจ็ดออกมา
เฮ้ยขอร้องคลิปนี้อย่าลงอย่าลงยูทูบเลย
วิ่งเนี่ยมันเปรี้ยวแหน
อย่าลงยูทูบนะเว้ยคลิปเนี่ยกูขอร้อง
ลงทุกคลิปอ่ะ
กูอับอายขายหน้าประชาชีมากเลย
อย่าอายดิวะ
มึงอย่าเลยกูอายเสียงกู
เออต่อไปก็เอาคลิปใหม่กันแล้ว ต่อไปกูจะไม่หล่อต่อไปกูไม่ได้ไป carry กูต้องเป็น sup อ่ะ ทำไมเถอะกูไม่หล่อ
อ้าวแลลี่ แลลี่
เล่นทำอะไร
มึงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้ฟุกมึงอัดคลิปนี้ก็ได้แต่มึงวงเล็บว่าเฟล
เอาหนึ่ง
เออพ่อ
ออกนอกทะเลเออพี่เยอะออกทะเลไป
มึงบอกว่า สู่อันไกลโพ้นเฟล
ตัวมึงวางอันไก่พ้น ถุยอ่ะ
เอ้ยตีของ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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยของน่ารักว่ะ
มึงชอบข่าวเล่นสายเหี้ยเสียงซ่าน่ารักวะ
ไอ้เหนือเรียววันฟอ้าวแซนด์วิช ทำนิ่ง
จะบอกข่าวดีไว้หวานกูไม่มี
ไปบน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  นายหาวแล้วไงกูเหรอ
ไม่หาแล้วไง
กลัวเด้อกลัวเด้อ อีอ้วนมึงอีอ้วน
มึงกลัวเหรอกูปีศาจไอ้สัส
ไอ้อ้วน
มึงไม่ไปวะเตอร์เออ
ไปละไปละ ล่ะ
เออ
ร้านอย่างเก่งนะพี่แก
อาจักเก่ง คอมโบไม่เคยทำให้กูเห็นเลยนะมังกี้อ่ะ
จีจี
วุด your daddy
เปิด skill ก่อนกลับบ้าน
ใส่ทุก skill ที่มี
ข้าวนะ
รอบนี้เสกชนะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รอบนี้เสก
โอ้รอบ นี้ขาดมากอ่ะ